จริงๆอ่ะหนูอะทำเล็บไปแล้วด้วย
แล้วแล้ว
แต่เล็บหลุดคือ <laughs> ตอนที่อุ้ยแป๊บนึงหนูขอเช็ดแหวนก่อน Yeah, I was so happy. ทุกอย่างมันแบบมันมันยิ่งกว่าที่คิดไว้ ตอนที่สวมแหวนสาบานเลยว่าหนูไม่ได้มองแหวนด้วยซ้ำค่ะ เหมือนจะมองพี่แบร์แล้วก็แบบ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยค่ะ พอดีค่ะ
แสดงว่าเขาเขาเขาวัดนิ้วเรามาดีเลย เอาอีกโชว์อีกเยอะ อ่ะ เอาเสียค้างไว้เลย
เขาซื้อเพชรนี้มานานแล้วหลายปีแล้ว เขายังแค่แบบหาแบบ moment ที่ขอยังไม่แบบยังไม่แบบถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเห็นเห็นกระรัดเห็นกระรัดแล้วหนู
กี่กะรัต
ไม่ได้ สิบสอง นะคะ สิบสอง คือเท่าลูกตาหนูเลยนะ
อันนี้กี่กะรัต
เอิ่ม อันนี้ ห้าจุดห้า ค่ะ
อ่า
ซึ่งซึ่งมันยิ่งใหญ่มาก ๆ แล้ว